ขณะที่มาเกาะอยู่กับมโนใช่ไหมมโนนี่คือเสาเขื่อนเสาหลักของเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมแต่วิญญาณมันพุ่งออกแล้วไงเวทนาสัญญาสังขารแล้วมันเหมือนกระบอกสูญญากาศแต่วิญญาณพุ่งออกอะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นกายแล้วไง แค่นี้เองแต่ยังมีมโนแต่ขณะที่วิญญาณพุ่งออกนั้นขณะที่ธาตุรู้เรามาพุ่งออกจากอารมณ์ความรู้สึกจิตใช่ไหมปฏิจิตังกับภาษาสมมุติแสงสีเสียงที่เราเห็นใช่ไหมอันนั้นคือมโนวิญญาณไปตั้งภพละจิตออกนอกละขณะที่เราแปรผันมันเป็นอารมณ์ความคิดอย่างนี้ใช่ไหม ตีทวนกลับข้างในไงอารมณ์ความคิดที่เราภาษาทางตาเห็นนะตามันก็บอกว่าเฮ้ย ฉันมีหน้าที่เห็นอย่างเดียวนะ ฉันไม่มีหูนะฉันไม่มีตานะฉันไม่มีปากนะฉันไม่มีลิ้นนะตามก็บอกอย่างนี้มันมีหน้าที่ของมันของใครของมันเฉยๆไงตาหูจมูก ลิ้นกายเนี่ยเข้าใจยัง <coughs> ใช่ไหมแล้วบอกว่าต้องเป็นอาการจิตถ้าเป็นระงับจิตแล้วใครเป็นระงับจิตอยู่อ่ะถาม